วันที่ 7 กรกฎาคม 2566 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ประกาศ แต่งตั้งประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎร พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า ให้ประกาศว่า โดยที่สภาผู้แทนราษฎรได้ลงมติเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 เลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้เป็นประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ดังนี้ 1 นายวันมูหะมัดนอร์มะทา เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร 2 นายปดิพัทธ์ สันติภาดา เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 1 4 นายพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพาน เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 2 โปรดเกล้าแต่งตั้งประธานสภา รองประธานสภาแล้ว จึงแต่งตั้งให้ผู้มีนามดังกล่าวเป็นประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ตามความในมาตรา 116 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศ ณ วันที่ 5 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 เป็นปีที่ 8 ในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี นายกประยุทธ์นำชื่อประธานและรองประธานสภา ขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมแล้ว พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เดินทางเข้าทำเนียบรัฐบาล เพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ โดยมีวาระเป็นประธานในพิธีมอบเงินรางวัลและแสดงความยินดีแก่นักกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 32 และการแข่งขันกีฬาอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่ 12 ที่กัมพูชา แม้ว่าพลเอกประยุทธ์จะปฏิเสธให้ความเห็นทางการเมือง แต่บอกนักข่าวว่าได้นำชื่อนายวันมูหะมัดนอร์มะทา ว่าที่ประธานสภาพร้อมสองว่าที่รองประธานสภาคือ นายปดิพัทธ์ สันติภาดา และนายพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพาน ขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเรียบร้อยแล้ว ส่วนความเคลื่อนไหวทางการเมือง พรรครวมไทยสร้างชาติเตรียมนัดประชุมเพื่อกำหนดทิศทางโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ในวันที่ 11 กรกฎาคมนี้ ทั้งนี้ นายอนุชา บูรพชัยศรี รองหัวหน้าพรรค ปฏิเสธถึงกระแสข่าวพรรคเตรียมผลักดันเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีเป็น นายพีระพันธุ์ สาลีรัฐวิภาค แทนพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา แต่ย้ำว่าต้องหารือภายในพรรคก่อน ขณะเดียวกันมีรายงานว่า นายวันมูหะมัดนอร์มะทา พร้อมสองว่าที่รองประธานสภาเข้าหารือเพื่อวางกรอบการโหวตเลือกนายก โดยนายพิเชษฐ์ ว่าที่รองประธานสภา คนที่สอง เปิดเผยก่อนหน้านี้ว่า เบื้องต้นได้วางกรอบวันโหวตเลือกนายกไว้ คือในวันที่ 13 กรกฎาคม แต่ถ้าเลือกโหวตยังไม่ได้ไม่ลงตัวได้เตรียมแผนรองรับไว้อีก 2 วัน คือวันที่ 19 และ 20 กรกฎาคม ซึ่งการโหวตนายกน่าจะเพียงพอในช่วง 3 วันนี้ แต่ถ้าไม่ได้อาจต้องพูดคุยกันใหม่ เพราะการเรียกประชุมบ่อยๆ และใช้สมาชิก 750 คนก็ค่อนข้างลำบาก ส่วนหากโหวต 3 ครั้งแรกแล้ว ยังไม่ได้นายกเกมจะพลิกขั้วให้พรรคเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลนั้น นายพิเชษฐ์ระบุว่าขึ้นอยู่กับที่ประชุม หรือข้อตกลงของ 8 พรรคการเมือง ที่ร่วมลงนามตามข้อตกลง MOU เอาไว้ ก่อนจะย้ำถึงเสียงสนับสนุนของสมาชิกวุฒิสภา ตามที่หารือกันไว้มีเจตนาที่ดี ที่ต้องการให้การจัดตั้งรัฐบาล เดินหน้าขับเคลื่อนประเทศ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งประธานสภาและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้ว เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 66